ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
จำไมแอนด์เดอะแก๊ง ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
มาชำต้นไม้กันเถอะ
อืม
สวยสดใสจริงๆเลยเจ้าดอกไม้พวกเนี้ย ไม่ต้องเสียเวลามารดน้ำให้ปุ๋ยด้วย
อ้าวหนูจุนทำอะไรอยู่คะเนี่ยฮะ
หนูจุนกำลังย้ายกระถางดอกไม้สีนี้ไปไว้มุมโน้นสีนู้นมาไว้มุมนี้แก้เบื่อค่ะ เฮ้ยอุ๊ย หนูจุนขอโทษนะสติหนูจุนกำลังจะปัดฝุ่นฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลย
อืมสวยทนก็จริงอะนะ แต่ว่าต้องมาดูแลปัดฝุ่นอีกอะ
ก็ต้นไม้จริงน่ะมันปลูกยากนี่คะคุณยายแจ๋ว
หืมแต่ของปลอมน่ะก็ต้องดูแลเหมือนกันนะ และราคาก็แพงกว่าอีกอะ อยู่ไปนานๆสีก็จะซีด
ใช่
ทำไมหนูจุนฮัดเชยบ่อยจังเป็นหวัดเหรอ
ไม่รู้สิจำไหม เวลามาดูแลต้นไม้ปลอมของหนูจุนก็ต้องฮัดเชยทุกทีเลยอะ
อืมเขาเรียกว่าจามเวลามีฝุ่นมีผง เข้าไปในจมูกหรือลมหายใจ เราก็จะจามออกมา เพื่อไล่ฝุ่นที่เข้าไประคายเคืองจมูกจ้า
หนูจุนน่ะจามทุกทีเลยค่ะ
อืม ก็ต้นไม้ของหนูจุนเนี่ยนะทำมาจากผ้าก็เลยเป็นแหล่งเก็บฝุ่นแล้วก็มีเชื้อรานะสิ
เฮ้ยแล้วจะทำยังไงล่ะคะ ใช่
โอ้เออเอาอย่างนี้นะตามยายมา เดี๋ยวยายจะสอนการปลูกต้นไม้ง่ายๆแล้วก็สวยๆให้นะ
เวลาต่อมา ต้นอะไรเหรอครับยาย
ต้นคุณนายตื่นสายกับต้นสะระแหน่จ้า
หืม สะระแหน่เหมือนที่แม่สติเอาไปใส่ในกับข้าวเลยครับ
อืมใช่แล้วจ้ะสะระแหน่เป็นพืชผักสวนครัว กินได้เอาไปตกแต่งหน้าเค้ก น้ำผลไม้ก็ได้นะ
ว้าว สุดยอดไปเลยค่ะ
อืม แล้วยายจะสอนปลูกยังไงล่ะครับ
จำไม สติ เอากระถางมา ส่วนหนูจุ้นน่ะ ไปเอาดินมาจ้ะ แล้วเราก็เด็ดต้นไม้พวกนี้ เป็นกิ่งเล็กๆปักลงไปในดินก็เสร็จแล้วล่ะจ้า
เดี๋ยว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 นะคะคุณยายแจ๋ว
หืม
อะไรจะง่ายดายขนาดนั้นคะ
อืม เสร็จจริงๆจ้า ก็ต้นไม้พวกเนี้ยนะขยายพันธุ์หรือใช้วิธีการปลูกด้วยการชำนะจ้า
ชำ ชำ ชำคืออะไรเหรอครับ
ชำก็คือการเอาชิ้นส่วนของต้นไม้ เช่นกิ่งลำต้นใบ มาปักลงไปในดินที่ชุ่มชื้น แล้วเราก็หมั่นรดน้ำ รอเวลาอีกสักหน่อย กิ่งใบ ลำต้นของเจ้าต้นไม้พวกนี้น่ะก็จะเริ่มออกราก แล้วก็ กลายเป็นต้นไม้ใหม่ขึ้นมาเลยละจ้าเด็กๆ
หุย ง่ายแสนง่าย อย่างที่คุณยายแจ๋วว่าเลยค่ะ
อื ม จากกิ่งคุณนายตื่นสายเพียงกิ่งเดียว เราก็สามารถแยกขยายพันธุ์ออกมาได้นับสิบสิบต้นเลยละจ้า ยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งขยายพันธุ์ได้มากเท่านั้นน่ะ
งั้นเดี๋ยวสติเอาต้นมะพร้าวต้นปาล์ม
อืม
ไปชำบ้างดีกว่า
อืมโอ้เดี๋ยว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 สติ ต้นไม้ที่จะใช้วิธีการชำได้นะ มีเฉพาะนะจ๊ะ ไม่ใช่ใช้ได้กับต้นไม้ทุกต้นนะ ส่วนใหญ่อะจะเป็นต้นไม้ที่มีลำต้นหรือกิ่งที่อ่อน หรือผิวที่ไม่แข็งมาก เช่นคุณนายตื่นสายสะระแหน่ โหระพา ลั่นทม แล้วก็ทองหลางพวกนี้น่ะ แค่เอากิ่งมาเสียบหรือว่าเอากิ่งมาปักลงในดินก็สามารถเติบโตได้แล้วจ้า
ถ้าหนูจุนรู้ว่าง่ายขนาดเนี้ย
อืม
หนูจุนไม่ต้องไปลำบากปัดเช็ดถูต้นไม้ปลอมแล้วล่ะค่ะ
อืม
หลายวันต่อมา
แหมแหมแหมว้าวว้าวว้าวบ้านหนูจุนเนี่ยสวยจังเลยค่ะดอกไม้ปลอมใช่ไหมคะเนี่ยหืม
คุณยายแจ๋วคะ
หืม
เนี่ยต้นไม้จริงของหนูจุนเองค่ะ อืมดูสวยสดใสมากๆเลยล่ะ
อืม แล้วก็รู้สึกสดชื่นมากๆเลยล่ะครับ
หนูจุนก็รู้สึกสดชื่นหายใจโล่งมากมาก
หืม
แล้วก็ไม่จามอีกเลยค่ะ
อืมถูกต้องแล้วจ้าหนูจุน เด็กๆคะการปลูกต้นไม้เยอะๆจะช่วยให้เราสดชื่นนะคะ งั้นเรามาเริ่มปลูกต้นไม้รักโลกกันดีกว่านะคะเด็กๆ
เอาไว้ฟอกอากาศ
ให้ปอดได้หายใจสดชื่นลุยกันเล
อืม
ย
อืม
เย้
เย้
เย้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 เย
เย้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 
้
ความดีนั้นมีคุณค่าทำดีไม่มีใครว่ามันทำเถิดนะจะสุขใจ ทำดีนั้นทำง่ายทั้งเด็กเล็กทั้งหญิงทั้งชายมันทำดีไว้จะสุขใจ
ทำแล้วใจเบิกบานมีผู้คนบอกเรากล่าวขานทำดีแล้วใจเบิกบานผู้คนชื่นชมยินดีทำแล้วใจเบิกบานมีผู้คนบอกเรากล่าวขานทำดีแล้วใจเบิกบานผู้คนชื่นชมยินดี
ความดีนั้นมีคุณค่าทำดีไม่มีใครว่ามันทำเถิดนะจะสุขใจ ทำดีนั้นทำง่ายทั้งเด็กเล็กทั้งหญิงทั้งชายมันทำดีไว้จะสุขใจ
ทำแล้วใจเบิกบานมีผู้คนบอกเรากล่าวขานทำดีแล้วใจเบิกบานผู้คนชื่นชมยินดีทำแล้วใจเบิกบานมีผู้คนบอกเรากล่าวขานทำดีแล้วใจเบิกบานผู้คนชื่นชมยินดี
มันทำดีกันไว้นะเด็กๆ